สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปให้ความรู้นะคะสำหรับคนที่อยากจบการศึกษาอย่างรวดเร็วและไวมากๆนะคะ ซึ่งศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อนำโดยนะคะอาจารย์ตุ๊กตาวราวรัตน์ทองเชื้อนะคะ ก็อยากมาพา โครงสร้างนะคะที่จะทำให้น้องๆนะคะ แล้วก็นักศึกษาหรือใครที่สนใจอยากศึกษาต่อให้สามารถจบการศึกษาได้เร็วขึ้นนะคะ จริงๆแล้วในการเรียนเนี่ยในระดับปริญญาตรีค่ะ สามารถจบการศึกษาได้ โดยทั่วไปก็คือ 4 ปีเป็นหลักสูตร 4 ปี แต่ถ้าเกิดเราเรียนด้วยการวางแผนที่ดีนะคะ เราก็สามารถจบได้ไวที่สุดก็คือ 2 ปีครึ่งเท่านั้นเองก็จบได้ด้วยการการันตีนะคะ จากผู้ที่สำเร็จแล้ว แล้ววันนี้ค่ะอาจารย์จะมาผ่าข้อมูลว่าเอ๊ะเหตุผลอะไรที่ทำให้เขาสามารถจบการศึกษาได้อย่างรวดเร็วขนาดนี้ หลาย ๆ คนที่มาใช้บริการที่ศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อของเราค่ะ จบปริญญาตรีเสร็จปุ๊บก็หายไปแป๊บเดียวค่ะ ปีกว่าเขาไปจบป.โทแล้ว ฉะนั้นมันก็การันตีได้ถึงคุณภาพ หลายคนก็ยังมองถึงว่าเอ๊ะถ้าเกิดมาใช้บริการของศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อเนี่ยหลักสูตรรวมไปถึงวุฒิการศึกษาเนี่ยจะได้ที่ไหนอย่างไรนะต้องบอกแบบนี้ว่าศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อของเราเนี่ยเป็นที่ปรึกษาทางการเรียนนะคะ เราก็จะดูข้อมูลนะคะ ดูความพร้อมของตัวนักศึกษา แล้วก็นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้กับนักศึกษา ถ้าเป็นข้าราชการนะคะ หรือคนที่ไม่ค่อยมีเวลา แล้วก็อยากจะ save ค่าใช้จ่ายก็จะแนะนำในส่วนของมหาวิทยาลัยในภาครัฐแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่มีเวลาแต่ว่าพอที่จะมีทุนทรัพย์เยอะหน่อย ก็ในมหาวิทยาลัยเอกชนก็ได้ เราก็จะเลือกดูความต้องการ เราดูโจทย์นักศึกษาก่อนค่ะว่านักศึกษาเนี่ยต้องการอะไร และเราก็จะนำเสนอแต่โดยส่วนใหญ่ค่ะนักศึกษาก็ต้องการ save ค่าใช้จ่าย แล้วก็ save เวลา ฉะนั้นอาจารย์ก็มาถูกที่แล้วค่ะ ให้อาจารย์ตุ๊กตาและก็ทีมงานคอยดูแลสำหรับคนที่จบในวุฒิปวชม.6 นะคะ ให้สามารถจบได้ไวที่สุดภายใน 2 ปีครึ่งจบได้อย่างไร ก็เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างของมหาวิทยาลัยรามคำแหงก่อน บางคนจบได้ไวเพราะว่าวางแผนดีเก็บให้ครบ เก็บให้มากที่สุดภายใน 1 ปี 2 ปี 2 ปีครึ่งก็จบได้ที่อาจารย์จะมาแนะนำก็คือคณะรัฐศาสตร์นะคะ คณะรัฐศาสตร์เนี่ยเป็นโครงสร้าง ตรงเนี้ยรัฐศาสตร์เนี่ยจะมีทั้งหมด3เขาเรียกว่าจะมี 3 กลุ่มวิชาเอกก็คือวิชาแรกก็คือกลุ่มวิชาเอกการปกครอง 2 กลุ่มวิชาเอกความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แล้วก็กลุ่มที่ 3 คือเอกบริหารรัฐกิจ ซึ่งโครงสร้างหลักสูตรของทั้ง 3 กลุ่มวิชาเอกเนี่ยค่ะจะประกอบไปด้วยก็คือหมวดวิชาทั่วไปทั้งหมด 30 หน่วยกิตนะคะ หมวดวิชาเฉพาะนะคะก็คืออยู่ที่หน่วยกิตรวมไปถึงวิชาเลือกเสรี 12 หน่วยกิตรวมกันนักศึกษาต้องเก็บให้ครบ 126 หน่วยกิตค่ะ ถึงจะสามารถจบการศึกษาได้ ใครที่เข้ามาเรียนเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าลงทะเบียนเรียนนะคะ ตามที่มหาวิทยาลัยกำหนดไว้ก็คือไม่เกิน 22 หน่วยกิต แต่ส่วนใหญ่ก็จะลงทะเบียนกันแค่ประมาณ 18 หน่วยกิต แต่ส่วนใหญ่เนี่ยของมหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ยถ้าเป็นคณะรัฐศาสตร์เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะวิชาละ 3 หน่วยกิต ฉะนั้น 126 หน่วยกิตเนี่ยแล้วเอามาหาร 3 หน่วยกิตทุกวิชา จะเหลือเรียนอยู่ที่ประมาณ 42เรียนแค่ 42 วิชาเองนะคะ 42 วิชาภายในระยะเวลา 2 ปีครึ่งเรียนได้ไหม เรียนได้ง่ายด้วยนะคะ สิ่งแรกเลยที่จะทำให้เราสามารถจบการศึกษาได้ไวที่สุดภายใน 2 ปีครึ่ง 1 คือเราต้องมีข้อมูลอยู่ในตัวข้อมูลอะไรคะ โครงสร้างตัวนี้นะคะ ก็เป็นโครงสร้างของคณะที่เราสังกัดอยู่ อันนี้คือเป็นโครงสร้างของคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนภูมิภาคหรือว่าจะเป็นส่วนกลางก็ใช้โครงสร้างเดียวกันทั้งหมดนี่แหละค่ะ ฉะนั้นเราก็จะมาดูว่าเราเรียนทั้งหมด 30 หน่วยกิตก็คือหมวดวิชาทั่วไปเนี่ยมีเยอะแยะมากมายซึ่งเราดูจากในนี้ได้เลย และในนี้ก็สามารถให้เราเลือกเรียนเองได้อีกทีนี้เราก็ลองมาดูนะคะ กลุ่มแรกนะคะ ในส่วนของหมวดวิชาทั่วไป 30 หน่วยกิตไม่ใช่แต่คณะรัฐศาสตร์นะ ทุกคณะต้องเรียน ฉะนั้นก็ถึงเวลาที่อาจารย์จะขายชีตก่อนนะ <laughs> เขาบอกว่าด้านทักษะการใช้ภาษาจะมีทั้งหมดนะคะ มีทั้งหมด 4 วิชา อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราเลือกนะคะ เลือกเรียนวิชาอะไร ทักษะการใช้ภาษาก็สามารถซื้อชีตของอาจารย์ไปอ่านได้ ซึ่งแต่ถ้าเกิดไม่อยากซื้อนะคะนักศึกษาก็สามารถไปดาวน์โหลดนะคะ ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงวิชาหนึ่งประมาณ 200-300 หน้า แต่ทางศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อนี่บอกได้เลยนะคะ เราขมวดปมให้คุณแล้ว ชีตคุณภาพอ่านง่ายสบายตานะคะ แล้วก็เน้นในส่วนสาระสำคัญให้นักศึกษาแล้วนะคะ ซึ่ง 30 หน่วยกิตนี้เรามีทุกวิชาเลยนะคะ เราสารนักศึกษาสามารถสั่งจองหรือสั่งซื้อนะคะชีตของเราได้ จะซื้อเป็นแบบเป็นไฟล์หรือจะเป็นแบบ paper ก็ได้นะคะ สามารถติดต่อได้ทางช่องทางในใต้คอมเมนต์นะ รวมไปถึงทักแชทแฟนเพจ Facebook TikTok IG ได้หมดเลย เป็นชีตคุณภาพให้คุณไม่ต้องไปอ่านถึงแบบ 200-300 หน้า อันนี้ก็คือแล้วแต่แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะอ่านแบบเยอะๆนะคะ ก็จะได้เกรดสวยๆ ก็สามารถไปดาวน์โหลดเองได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะได้ชีตแบบนี้นะคะ ที่แบบอ่านแล้วเป็นไงสบายตาเนาะจำง่ายเรามีเทคนิคต่างๆ ให้พวกเราด้วยนะคะ ก็สามารถสั่งจองสั่งซื้อได้นะคะ ตรงนี้อ่ะ30 รายวิชาก็อย่างที่บอกว่ามหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ยเขาให้เราลงทะเบียนได้ไม่เกิน 22 หน่วยกิตของเราก็ 7 วิชา 21 หน่วยเนาะเพราะว่าเราส่วนใหญ่ก็คือวิชาละ 3 หน่วยกิตเราก็ลงเต็ม stream เลยค่ะ 21 หน่วยหรือ 7 รายวิชาเลือกเลยค่ะ เบื้องต้นวันที่สมัครครั้งแรกเนี่ยทางมหาวิทยาลัยเขาจะเลือกให้เรามาอยู่แล้ว 6 วิชาเราก็มาเพิ่มเติมได้ เรารอดูวันที่เขาเพิ่มกระบวนรายวิชาค่ะ แล้วเราก็ดำเนินการค่ะ ก็จะมีลิงก์ให้เราในแอปพลิเคชัน สามารถเพิ่มหรือลดกระบวนรายวิชาได้หรือปรับเปลี่ยนได้นะคะหลังจากที่เราสมัครแล้วก็เรียนให้ครบ 777 แล้วเรามาลองดูนะคะ ก็คือ120ตั้งต้นอยู่ที่ 126 นกเนาะ นก ก็อยู่ที่ 42 วิชา 42 วิชา เทอมหนึ่งรามคำแหงเนี่ยเขาให้เราลงทะเบียนเรียนได้ไม่เกิน22 หน่วยกิต แต่ว่าเนื่องจากของเราเนี่ยเป็น 3 หน่วยกิตใช่ไหมก็เท่ากับ 21 หน่วยกิต เทอม1ค่ะ ลงไปเลย 7 วิชา เทอมที่ 2 จ้า อีก 7 วิชา เทอมที่ 3 คือเทอมซัมเมอร์อีก 3 วิชา เท่ากับว่าปีการศึกษาแรก 2566 นี้นะคะนักศึกษาลงไปแล้วกี่วิชา 17 รายวิชา เลือกจากอะไรคะ ก็เลือกจากในนี้ได้เลย หลังจากนั้นปุ๊บพอเทอมที่ 2 ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราต้องมาดูก่อนว่าเทอม1ที่เราเลือก 7 รายวิชาเนี่ยเราก็จะต้องดูว่าวันเวลาในส่วนของการสอบต้องไม่ซ้ำกัน วันซ่อมอาจจะซ้ำได้ ฉะนั้นเราก็จะต้องดูจากอะไรคะ เราก็จะดูจากมร30 ของมหาวิทยาลัยรามคำแหงได้ ซึ่งไปหาได้จากเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยถูกไหมนะคะ ปีแรกเราได้แล้ว 17 วิชา ปีที่ 2 เหมือนกันเลย ก็เรียนอีก 17 รายวิชาเหมือนกัน เทอม 25 25 6 6 2566 เรียน 17 วิชา 2567 ก็ 17 รายวิชา เหมือนกันรวมกันเป็นเท่าไหร่ฮะ 34 2 ปี 34 แล้วจ้า เราเรียนทั้งหมดแค่ 42 ใช่ไหมอ่ะท่านั้นก็มาปี 68 2568 ค่ะ 2568 ถ้าเราเรียนแบบนี้อีก 17 รายวิชาเหมือนเดิม เกินไหมเกินใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวลองมา 42 ลบด้วย 34 เหลือ 8 ใช่ไหมคะ อันนี้ 3 ก็เหลือแค่ 8 ตัว 8 ตัวลงทะเบียนเทอมไหนคะก็ลงทะเบียนเทอม 1 ต้องบอกแบบนี้เทอม 1 ของปีการศึกษาและวันที่ขอจบเนี่ย68 ขอจบสามารถลงทะเบียนได้ถึง 30 หน่วยกิตหรือ 10 รายวิชา แต่ว่าเราต้องเรียนให้ครบแล้วนะคะ ถึงจะสามารถทำเรื่องกาขอจบได้ ซึ่งในระบบมันก็จะคำนวณมาเลย ถ้าสมมติว่าเราเรียนยังไม่ครบหน่วยกิตหรือยังไม่ครบรายวิชา ทางมหาวิทยาลัยเวลาที่เราไปกามันก็กาไม่ได้ เขาก็จะแจ้งว่าคุณยังเรียนไม่ครบหน่วยกิต แต่ถ้าเกิดคุณเรียนเนี่ยครบทุกตัวผ่านทุกตัว คุณก็สามารถที่จะจบได้ภายใน 2 ปีครึ่งฉะนั้นปี 2567 เรียนอีก 8 วิชาค่ะ 8 วิชา รวมกันเป็นเท่าไหร่ 34 34 บวก 8 เป็น 42 พอดี 7 21 21 39 21 เทอมละ 21 หน่วยกิต เทอมภาคฤดูร้อน 9 หน่วยกิตนะปีหนึ่งเราจะเรียน 17 รายวิชา เท่ากับว่า 51 หน่วยกิตปีหนึ่ง อันนี้วิชา อันนี้หน่วยกิตนะต่อ 1 ปี เราก็สามารถสำเร็จการศึกษาได้อย่างรวดเร็วเลย ฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์แจ้งอย่างที่เราบอกเนี่ยค่ะ เราก็จะเป็นโครงสร้างแบบนี้ มันสามารถทำให้คุณสามารถสำเร็จได้ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้กับหลาย ๆ คนที่กำลังเรียนอยู่ตอนนี้หรือว่ากำลังวางแผนให้ตัวเอง ถ้าเกิดว่าเราไหวเทอม1เทอม2นะคะอย่างละ 21 หน่วยกิตแล้วก็เทอมภาคฤดูร้อนนะคะเทอมซัมเมอร์ก็ 9 หน่วยกิตก็คือ 3 วิชา ปีหนึ่งเรียน 17 รายวิชา 2 ปี 34 วิชา แล้วก็อีกครึ่งปีอีก 1 เทอมนะคะ ก็อีกแค่ 8 วิชา แต่ถ้าในระหว่างที่เราตกเราก็สามารถค่ะ สมมุติว่าปี 66 เนี่ยตกไป 2 วิชา เพราะว่าเราอาจจะยังไม่พร้อมในการเรียนมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถเอามาเพิ่มตรงนี้ได้ ก็ทำเรื่องขอจบได้เป็น 10 วิชา ก็ครบหลักสูตรก็สามารถจบได้ เอาล่ะ วันนี้ก็น่าจะเป็นข้อมูลให้กับนักศึกษาไม่มากก็น้อยแหละ ยังไงก็จบได้ภายใน 2 ปีครึ่ง แล้วเลือกรายวิชาค่ะ เราเลือกตามนี้เลยในที่คณะของเราค่ะ เขาจะมีแจกนักศึกษาอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่เห็นเราก็สามารถถามเจ้าหน้าที่ก็ได้เจ้าหน้าที่เขาก็อยากให้เราจบไวเขาก็จะหาให้เรา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเทคนิคในการลงทะเบียนค่ะ ลงทะเบียนในรายวิชาที่เกี่ยวเนื่องกัน เพราะเราจะได้อ่านหนังสือเป็นไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็ล่าสุดนะคะมันก็จะมีวิชาเลือก อันนี้หลายคนบอกอ้าวแล้วที่แหว่งๆไปเนี่ยคืออะไรก็คือรายวิชาเลือกเราสามารถเลือกรายวิชาเลือกเสรี วิชาอะไรก็ได้ในมหาวิทยาลัยเอามาลงให้ครบ 12 หน่วยกิตนะคะ 12 หน่วยกิตเอาวิชาที่ 3 หน่วยกิตนะคะ 3 4 12 ก็ครบแล้วค่ะเราอาจจะเลือกวิชาง่ายๆ เอามาลงก็ได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะมหาวิทยาลัยรามคำแหงก็จะมีวิชาเอก 24 หน่วยกิต วิชาเอกส่วนใหญ่จะเป็นไม่ส่วนใหญ่นะคะทั้งหมดจะเป็นอัตนัยพยายามเลือกในรายวิชาที่เกี่ยวเนื่องกัน บางทีวิชานี้อ้าวเราอ่านวิชานี้แล้วเราไปฟังบรรยายคล้ายๆคล้ายคลึงกัน เราสามารถเอาองค์ความรู้นะคะ ที่เราเคยเรียนวิชานั้นเอามาตอบในรายวิชานี้ด้วยก็ได้นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะที่จะสามารถทำให้นักศึกษาสามารถสำเร็จการศึกษาได้เอาล่ะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะลองมาผ่าโครงสร้างผ่าโครงสร้างคณะอื่นบ้างนะคะ ว่าคณะไหนจะสามารถจบได้ไวแบบนี้ได้บ้างนะคะ ก็เป็นกำลังใจนะคะให้กับนักศึกษาสำหรับนักศึกษาท่านใดนะคะ ที่กำลังศึกษาอยู่นะคะ ก็สามารถใช้โครงสร้างใช้แผนแบบนี้ได้เลย ก็สามารถจบได้ภายใน 2 ปีครึ่งค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดลองใช้แล้วอาจจะไม่ work ก็สามารถเข้ามาปรึกษาทางศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อได้เราดูแลทางกระบวนการเลย เราก็เลือกรายวิชาต่างๆ ให้นักศึกษานะคะ ให้ตรงตามความต้องการของนักศึกษา เอาก็เป็นที่ปรึกษาแล้วก็จะขอยืนเคียงข้างนักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงตลอดไป และวันนี้ศูนย์แนะแนวการศึกษาต่ออาจารย์ตุ๊กตาก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันในคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย